สวัสดีครับช่างบอสลำลูกกานะครับ วันนี้นะครับช่างบอสพามารีวิวนะครับ งานติดตั้งแอร์ วันนี้ช่างบอสมาติดตั้งแอร์ยี่ห้อ Carrier ครับ เป็นรุ่น X Inverter ขนาด หมื่นแปดพัน บี ที ยู ตัวนี้อยู่ในขั้นตอนของการ vacuum ทำระบบนะครับ เราใช้ vacuum ซี พี เอส ครับ หก ซี เอฟ เอ็ม นะครับ ต่อผ่านสายแล้วก็ไมครอน gauge ดูดตรงนะครับ ไม่ผ่าน gauge ตอนนี้ค่าไมครอนต่ำกว่าระดับมาตรฐานนะครับ ตอนนี้ช่างบอสทำได้ที่ สามร้อยเก้าสิบ นะครับ มาตรฐานอยู่ที่ ห้าร้อย ไมครอน งานเดินสายไฟเรียบร้อยครับ สายไฟคอยล์เย็น สาม เส้น สายเมน สอง เส้น สายกราวด์อีก สอง เส้นนะครับ ตอนนี้เราเดินสายไฟ เจ็ด เส้น เต็มช่องทุกช่องนะครับ ดูงานครับ ท่อน้ำทิ้ง ท่อน้ำยา สายไฟนะครับ บรรจุอยู่ในรางครอบท่อเรียบร้อยนะครับ นี่คืองานภายนอก พร้อมนะครับ ตอนนี้ทำทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะเปิด test แอร์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในตัวแอร์ในบ้านกันนะครับ ยี่สิบเอ็ดทับห้าหกหก Carrier X Inverter Plus หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู สามหมื่นห้าร้อย บาท ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สี่ เวลาติดตั้งแอร์ทุกครั้งนะครับ ช่างบอสก็จะโน้ตไว้แบบนี้นะ อยู่ข้างในไม่เห็นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น แอร์ Carrier นะครับ ได้เบอร์ ห้า ที่ สาม ดาวนะครับ ประสิทธิภาพอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ นะครับ ค่า SEER อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า ภายในก็ไม่มีอะไรมากครับ พื้นที่เรียบๆโล่งๆนะครับ พื้นที่เรียบๆโล่งๆ ติดให้แอร์มีความเอียงซ้ายนิดๆนะครับ ช่างบอส ช่างบอสไม่เคยติดแอร์ตรงนะ ช่างบอสจะติดแอร์เอียงนิดนึงนะครับ แอร์เย็นดีครับ ลมแรง ลมเงียบนะครับ Carrier ตัวนี้เย็นอยู่แล้วนะครับ ติดต่องานได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สี่ วันนี้ช่างบอสลาไปก่อน สวัสดีครับ